มีแมงกะพรุนนะคะที่ ปล่อยพิษนะคะ แล้วก็ส่วน เวลาเกิดอุทกภัยไม่สามารถแก้ไขได้นะคะ เช่นสึนามิมาค่ะ มา มาถล่มนะคะ คนตายหายไปหมดเลยค่ะ
所以呢就
กลืนไปหมดกับน้ำเลยค่ะ
จ้า บ่
ส่วนถ้าเป็นบนเขานะคะ บนดอยอย่างนี้ค่ะ เวลาเกิดไฟไหม้นะคะเรายังป้องกันได้ค่ะ
ไอ้น้องออนนาที
ครับ สำหรับผมนะครับเป็นหัวหน้าฝ่ายค้านคนที่หนึ่งนะครับ เมื่อกี้ฝ่ายเสนอพูดก็ งั้นๆแหละครับ <laughs> อยู่ดอยดีกว่าอยู่ทะเลวาซ่าน <laughs> ไม่จริงครับทุกคน
รู้สึกเหมือนจะเมาเนาะ
น้ำทะเล <laughs> น้ำทะเล
ไม่ได้สาระอะไรเลย
ถึงจะเค็ม แต่ก็เอามาแบบประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างนะครับ อย่างเช่นแบบ
เมา
จากเค็มๆก็สามารถกรองออกมาเป็นน้ำจืด กินได้เหมือนกันนะครับสะอาดกว่าอยู่บนดอยนะครับบนดอยก็ยังมี น้ำสกปรกมีปรสิตมีพยาธิอะไรเต็มในน้ำครับ สัตว์มีพิษก็เยอะครับไม่เหมือนทะเลครับ ถึงจะมีแมงกะพรุนครับ แต่ก็มีฉลามกินได้นะครับผม อย่าบอกว่าคุณไม่เคยกินหู หูฉลามนะครับ เคยกินไหมทุกคน เคยกินไหมเออ โอ้โหนั่นแหละครับ พวกคุณอยู่บนดอยไง เออ ไม่เหมือนกับผม อยู่ทะเลกินแต่กุ้ง กินแต่ปลา ถ้าคิดถึงสัตว์ถ้าคิดถึงสัตว์ทะเลไม่ออก มองนะครับ